โอเค วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox กันครับ ไปดูกันเลย เอาเล่น map อะไรดีครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ถ้างั้นผมจะเล่น map นี่ครับ โอเคเว่น อาร์ พี ไปดูกันเลย อืม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในโอเคเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมจะไปอยู่เรา เราจะไป หาสมบัติในบ้านสวนได้ใน Roblox โอเคเว่น อาร์ พี โอเค ไปดูกันเลย หลังแรกให้เราไปอยู่บนแล้วก็เลือกบ้านสวน นะครับ แล้วก็แล้วก็กดไปที่บ้านสวนอย่างนี้ครับ แล้วก็กด เยี่ยม ปุ๊รอรอครับ แล้วก็ปุ่มรอครับ นี่ครับ มันจะเป็นกัดมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้เรามาอยู่ตรงนี้ นี่ ใช่ แล้วก็กดที่ไปท่าสอง ถ้างั้นรอสักครู่ครับ นี่ครับ นี่ไง นี่ไงเราจะปล้นได้นะครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็ปล้นรัวได้แล้วครับ นี่ครับ เราก็ลองไปลองไปทำดูกันได้ครับ